สวัสดีครับทุกคนคุณนะครับ วันนี้จะแนะนำทุกคนให้รู้จักกับเกม The Unliving นะครับ มาเป็น Necromancer ครับจอมเวทที่เลือกที่จะปฏิเสธความตายปลุกผู้คนจากการหลับไหลชั่วนิรันดร์ให้ตื่นขึ้น ใช้กองทัพแห่งความตายและเวทมนต์ในการกำจัดศัตรูและสำรวจโลกที่เต็มไปด้วยความลับ เกมนี้นะครับจะเป็นเกม Action RPG นะครับ รอยสลักนี่ยังไหม้อยู่เลย มันไหม้ในดวงตาของข้า ข้าได้เวทอะไรไป ข้าอยู่ที่ไหน ทำไมมันเจ็บเหลือเกิน อ๋อ นี่คือ voice เสียงของเรา อ๋อ มันคือก้าวแรกเท่านั้นแหละ ก้าวแรกสู่อนาคตที่สดใสไงล่ะ มันก็ยากหน่อยใช่ไหม งั้นก็ รออีกครั้งสิ movement นะครับ WS ได้ดี กด dash ได้ด้วย กดติด cooldown นิดนึงนะฮะ โอเคฮะ เขาให้เราไปไหน สไตล์ก็เป็นสไตล์ pixel art นะฮะแบบว่า น่าเล่นทีเดียว ไล่เวทด้วย กด R เพื่อ ชุบศพคนตายขึ้นมานะฮะ กด R เฮ้ย ใช่ อย่างนั้นแหละ คนพวกนี้ก็แค่ลูกกระจอกนะ ใช่ แค่ลูกสมุนกี้ๆเรื่องนั้นข้าจำได้ดี คลิกขวา สั่งเข้าไปได้ด้วยคลิกขวานะฮะ แล้วก็ หมายความว่าไงคลิกขวาค้าง
Go.
คลิกขวาทีเดียวคืออย่างเดียวนะฮะ แล้วก็คลิกขวา สองครั้ง เอ้ย คลิกขวาค้างคือเหมือนลากไป โอเค นี่เขาสอนเราว่า ถ้าเป็นหลุมศพก็ ขุดขึ้นมาได้ด้วย โอเค เหมือนเป็นชาวบ้านที่มี เสียมอยู่ในหลุมนะ เขาตื่นมาพร้อมกับ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะไตเดนเหรอ เหมือนไตเดน เหมือนไว้ขุดฟางขุดอะไรอย่างเงี้ยเหรอ ใช้เวทรู้สึกว่าจะมี มานาอยู่ข้างล่างด้วยมั้งครับ Dash Healing Sacrifice ให้ปลุกตัวนี้ขึ้นมานะครับ โอเค ถ้าเราคลิกขวาที่ยูนิตมันก็จะ บูชายันเพื่อเพิ่มเลือด เฉพาะตัวนั้น โอเค ตรงนี้นะ อันนี้คือของ ได้เลือดเพิ่มอีกเลือดก็คืออยู่ข้างบนนี้นะครับ Health Bar จะมี Health Bar แล้วก็ Life Force Far Rank แล้วก็เอา หลอดเลือดล่ะ
Magic at its best.
นี่มันเวทมนต์ชัดๆปลอดไทย เป็น skill มั้งครับ เลือดที่แหลมคม ทำเลือดให้เป็นรูปร่างของ ชิเมราสัตว์ประหลาดนะฮะ แล้วก็พุ่งไปหาศัตรู แล้วก็ขบูมขบูมไอ้พูดนะไอ้พูด ใช้ Life Force โอเค กด E โอเค Life Force ข้างล่างเลือดคือข้างบน มันดีใช่ไหมล่ะที่เป็นคนฉลาดน่ะและเป็นผู้ควบคุมสิ่งต่างๆใช่ไหมน่าเศร้าเจ้าไม่ใช่ทั้งสองสิ่งนั้นจำได้ไหมว่าเจ้ามาอยู่นี่ได้ยังไงเจ้าต้องมาอยู่เป็นสภาพแบบนี้ แล้วเจ้าคือใครกันแน่ ข้าคือจอมเวทจอมเวทแห่งความตายไงล่ะ ไม่มีใครขวางทางข้าทั้งนั้น ถ้าขวางทางข้าก็กลายเป็นศพ อย่างน้อยความยโสโอหังแบบนั้นของเจ้าก็ยังอยู่ดี มาดูกันว่าเจ้าจะมีมันได้อีกนานแค่ไหน คิมาด้าเข้าไปนะอ๋อ
Unliving.
มี cooldown นานเชียว35 วิ แล้วเราจะเพิ่ม Life Force ได้ยังไงวะ กระดูก เลือดและเอ็กโค ก็คือพลังงานของเรา อยู่ในสนามรบนี่ใช้เพื่อ activate bot type โอเค ก็ ไล่เข้ามาครับเอากองทัพแห่งความตายเพิ่มขึ้นไปอีก ทำลายบ้านได้ไหม ทำลายไม่ได้นะ ต่อ
Unliving Massacre.
โอ้ย โดนอะไรเข้าไป Necromancer เราหน้าแหกครับเมื่อกี้ ปลุกขึ้นมา เพิ่มเลือดได้ไงเราต้องไปเก็บเลือดเอาอย่างเดียวล่ะ น่าสนใจ อ๋อ มีกล่องระเบิดไหมฮะ เมื่อกี้ปลุกขึ้นมาไหม ต้องใช้ โอ้ยชิด มีกระสุนไฟซะด้วย ไม่ได้แดกหรอกนะ
Charge.
อยู่ใกล้เกินไปก็ไม่ดีนะครับ โดนแทงง่าย ไปซะ นี่คือเลือดโอเคเดี๋ยวใส่นั่น จอมเวทนะจัดที่ก่อน อ่ะ บุกเข้าไปทำไม รู้สึกว่า AI ในการควบคุม unit ก็ แต่ถ้าคิดว่ามันเป็นทหารโง่ๆก็ได้อยู่มั้ง
Won't work until the whole group is dead.
แบบว่ามันไม่ไปขยับไปเองอะไรเงี้ยนะ เราต้องควบคุมมันอย่างเดียว
Fetch your future brethren.
อ่าเรา ผู้ชายต้องเล็งที่ตัวอย่างเดียวด้วยนะ แบบเล็งเกินก็ไม่ได้มันไม่โดนโอเค เก็ตละ3อันนี้ skill อีกรอบมั้ง ธนูแห่งการกรีดร้องใช้ Echo นะฮะมันเป็นระเบิด Echo Echo ก็น่าจะเป็นก้อนสีเขียวที่ตกลงพื้นต่างๆนั่น Ancestral Wars เป็นเวทระเบิดล่ะลูกศรแห่งความบ้าคลั่ง ทำให้ศัตรูโจมตีเพื่อนนะฮะใช้8 Echo Echo มันไม่ใช่ Life Force นี่นะ งั้นอันนี้แล้วกันครับ มันจะติดอยู่กับแรง skill เราเหรอเมื่อกี้ อยู่ไหนวะ อ๋อมันจะติดอยู่กับ ตัวยิงไกลของเรานะฮะก็คือตัวพวกนี้โอเค เป็นแบบนั้นนี่เอง จำที่นี่ได้มันอยู่ทางนี้หอคอยนั่น มันเคยอยู่ทางนี้ เจ้าคือใครกันแน่ กุญแจที่จะพาเจ้าไปสู่ความยิ่งใหญ่ไงล่ะสิ่งที่ใครก็คิดว่าไม่สามารถทำได้ เวทมนต์ การเน่าเปื่อยการสิ้นหวังนั่น มา มันยังไม่สายเกินไปนัก โอ้บุกเข้าไปเลย ตุลา เหมือนลูกธนูไฟนี่คือมันจะเล็งมาหาเราอย่างเดียวนะเมื่อกี้ บุกขึ้นมา
Get them all.
กำจัดมันให้หมดนะ คอส8ไม่ได้เรียกใช้ใช่ไหม เป็น sacrifice อ๋อเราต้อง sacrifice ตัวนี้ถึงจะ โอเค get เลย get โอ้ยอะไรเนี่ย มันเป็นระเบิดนะ ถ้าเราอยู่ใกล้เราจะฟันแทนที่จะไล่เวทนะนี่ฟันมาเลย เจ็บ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  เฮ้ยหนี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  แล้วก็ จะเรียกศพได้ก็ตอนไม่มีคนอยู่นะก็ ต้องเดินไปโอเค
Stomp them.
อ๋อ เยอะฮะเยอะเยอะเยอะ อย่าเพิ่มเลือด มีแค่นั้นใช่ไหม ทำลายขวดด้วย ไม่ได้การละอ๋อ เหมือนเสียงมันมีของอะมีใช่ไหมนะ อันนี้คือมันจะตายเรื่อยๆ ฉันใช้ตัวนี้ มานี่เร็ว เข้าไปบุกเข้าไป อะไรมัน มอร์ทัลเป็น ป้อมปืนอะไรสักอย่าง เริ่มชินมือฮะเริ่มชินมือ เป็นบอร์ด ไกลที่สุดเท่าที่จะไปได้ ยินดีด้วยท่านจบ Tutorial เรียบร้อยแล้ว Tutorial ของ demo นี้ตอนนี้คุณก็จะตายอ้าว แต่ไม่ต้องห่วง คุณเป็น Necromancer ความตายก็ไม่น่าเป็นปัญหากับท่าน เท่าไหร่นัก เพราะเราเป็น Necromancer จอมเวทแห่งความตายนะครับเพราะงั้นความตายก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่ ความตายแค่จุดเริ่มต้น ความตาย ไม่ใช่ทางเลือก ก็คือมันเลือกไม่ได้นะเมื่อกี้นะ เหมือนนี่เป็นฐานหลักของเรา เหมือนสมุด ยินดีต้อนรับสู่ demo อยู่ใน Necromancer ทิทดอป้อมปราการแห่ง Necromancer นะถ้าเกมเต็มก็จะมี Unlock Spell แล้วก็ Mutation ต่างๆ แล้วก็ Upgrade Power นะฮะ ท่านรอดมาได้ ท่านเห็นคนอื่นไหม ท่านรู้วิธีที่จะเปลี่ยนกลับเป็นเหมือนเดิมหรือเปล่า แขนแบบว่า มีพลังงานความมืดพลังอย่างด้วยแขนนะอย่างเท่เลยฮะ ข้างเดียวซะด้วย ข้างนี้คือเราใช้ไล่เวทใช่ไหมข้างนี้เราสับ ช้าๆลงหน่อย ข้าเพิ่งมาถึงที่นี่ แล้วคนอื่นที่เจ้าหมายถึงเนี่ย คืออะไรกันแน่ล่ะ การไล่เวทเนี่ย การขึ้นไปสู่ที่สูงกว่า มันก็ทำลายหอคอยของเราทิ้งนะ ทุกสิ่งทุกอย่างไปหมดเลย แล้วท่านเป็นอะไรไหมยังอยู่ดีไหม ข้าสบายดี ข้าต้องแค่ต้องคิดอะไรนิดหน่อย ไอ้ตรงนั้นคือทางออกใช่ไหม ข้าคิดว่า ข้าไปตรงนั้นไม่ได้ครับท่าน โอเคไปไม่ได้แต่ผมไปได้นะ อุ้ยมีรูปน้องหมาตัวเล็กๆข้างล่างด้วย มาด่านต่อไปกันแล้วนะครับ แล้วก็มีศพให้เราเลือก ปลุกได้3ตัว แล้วก็นี่เป็น skill อ๋อ skill จากด่านเมื่อที่แล้ว จากที่เราตายเมื่อกี้มาถ่ายมาเลยโอเค เทคนิค5โครงกระดูกทำให้ศัตรูติด curse เหรอ Hex Bolt level 2ตอนนี้เป็นเลเวลแรกเหรอโอเค ใช้ Lightning Storm ก็แล้วกันนะฮะ ทำอะไรได้วะ ทำ damage ใน area โอเค เหมือนหลุมฝังศพดีๆแบบนี้ก็จะปลุกมาไม่ได้นะ ไม่ได้โอเคครับเพราะงั้นเราไปที่ทางขวาอย่างเดียวนะ เข้าไป อ๋อใช้เวลาล่าอยู่พอสมควร เก็บเลือดนะเก็บเลือดเก็บเลือดไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
Unliving. Carnage.
ความตายความนองเลือด โอเค จะมีจำนวนลูกสมุนเราอยู่ทางซ้ายมือนะ อึช บุกไปโอ้โหแรงแรงแรง ไม่รู้ว่าแรงหรือเปล่านะลูกธนูไฟเมื่อกี้แต่ว่ามันดูเหมือนมันจะแรงมันต้องเราหลบไปก่อนหลบได้ก็หลบไปก่อนนะ อันนี้ เป็นที่วิทน้ำเหรอเป็นไงโอ้โห บุกเฉย กรีดร้องเข้าไป กรีดร้องไปอีก บุกเข้าไป
Friend making time.
ผมชอบเสียงกรีดร้อง NPC ในเกมนี้จังเลย มันแบบ รู้ไม่ไปหรอกไม่ไปหรอกอย่างนั้นน่ะ เรากำจัดไอ้ ถังไฟก่อนนะดู แอ แรงไป ยี่หมาแย่ ใช่โอเค น้องกระดูกน่ารักน่ารัก กลายเป็นน้องเต็มหมดเลยครับ เอ้ย หลบได้แบบเฉียดฉิว ให้ตายเถอะ เหมือนที่ทำอะไรได้นี่ก็ไม่มีอะไรนะ บุกขึ้นมาโอเค ตามมาตามมาตามมา โอ้ย เหมือนแค่เราพุ่งชนมันก็ติดไฟแล้วล่ะ ข้ามาสิ โอ้ยขอบาง
Clear me a path.
เมื่อกี้เกือบไปเกือบไป มานี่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 ไหวปะเนี่ย ไล่เวทจบมาเลย ทำได้ดีทำได้สวย ทำได้ดีทำได้โอ้ย หน้าแหกเลยครับเมื่อกี้ พูดเยอะไปหน่อย เฮ้ยไม่เอา โดนทีเดียวหน้าแหกเลยฮะ เพิ่มเลือดก็ไม่เพิ่มหลอดที่มันหายไปแล้วด้วยนะฮะแต่ว่า ใช้แล้วหมดไป เพราะฉะนั้นเจอตัวธนูก็กำจัดตัวธนูก่อน บุกเข้าไปล้อมมันไว้ล้อมมันไว้แบบนี้
Unliving.
ยืนอยู่เฉยๆทำไม อุ้ยกดผิด เอสเซโนบัส เลือดเข้มข้นดื่มเลือดเพื่อทำ damage เพิ่มเติมโอเค Crimson Horse สร้างกองทัพเลือด ตามจำนวนเลือดที่มีอยู่บนพื้น Sticky Blood ทำให้ศัตรูหยุดกับที่นะฮะ Immobilize โอเคงั้น เอากองทัพเลือดเพิ่มแล้วกันนะ มันจะอยู่ตลอดไปไหมเนี่ยไม่หรออ๋อ มันจะบุกขึ้นไปเลยเพราะฉะนั้นแล้วก็ บุกไป แบบนั้นแหละแบบนั้นแหละกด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  กรีดร้องเข้าไป มันจะบุกเข้าไปอย่างเดียวเลยฮะเนี่ย มันหิวเลือดเป็นอย่างมาก หิวโหยสุดๆ บุกขึ้นมา มานี่มานี่
Let the blood rain.
โอ้ มันตัวใหญ่ โอ้ยตัวใหญ่นะฮะตัวใหญ่ บุกเข้าไปตรงนี้สิ ใช่ไหมมันบุกเข้ามาจากตรงนี้ด้วยใช่ไหมโอเค
I should kill them first.
อ๋ อ กล้ามเนื้อเป็นมัดๆเลยฮะ ค่อยๆจัดการมันไปทีละตัวสองตัว ไปนี่บุกไปนี่ เฮ้ย อ๋อมันเป็นท่าของตัวใหญ่นะคือไม่ได้ใส่ไฟโอเค โอ้ ตายอนาถ โหดแท้เหรอ มาใหม่ปลุกขึ้นมาใหม่ศัตรูเลือดเพื่อนเราจะได้ฮะเอาใหม่5 วิเหรอ อุ้ย
Unliving massacre.
ก็ไม่เท่าไรก็ไม่เท่าไร อะไรวะพูดอะไรไปเมื่อกี้ ได้ฟาแรก
I was looking to it.
เต็ม เดินมาเดินมา ปลุกขึ้นมาสิกองทัพกระดูกเนี่ย อ๋อกองทัพกระดูกมันจะไม่ทำตามที่เราสั่งเลย เอาเงินฝั่งซ้ายบนนั่นมาซื้อของได้ซึ่งใครขอของวะเนี่ยซื้อของจากมนุษย์หมาป่านะครับ ปลามาปลา รู้สึกกระดูกเรามันจะเดินโง่อะ ว่าวิธีสั่งมันดีๆนี่มันยังไงกันนะ ตรงนี้มีแต่อย่าไปตรงนี้ครับ ผมได้ศูนย์มันจะเปิดขึ้น มาโอเคใช่แล้ว
Protect your future brethren.
บุกเข้าไปครับบุกเข้าไป60 ตัวเข้าไปแล้ว น่าจะไม่มีจำกัดว่ามีกี่ตัวอะไรเงี้ย ไฟมีถังระเบิดอยู่ตรงกลางให้ก็ต้องระวังดีๆ ระเบิด ไล่เวทใส่ฟ้าเข้าไปเลยทำลายป้อมปราการนะ เฮ้ยขวาง หมา Good boy Good boy ด่านหนึ่งนี่มันนานอยู่เหมือนกันเนี่ย หรือผมคิดไปเอง ทำให้ศัตรูได้ damage เพิ่มขึ้น Slot Unholy นะฮะ Negative Energy ถ้ามันเน่าสลาย หลังจากระยะเวลาหนึ่ง ทำให้ Echo ระเบิดออก แล้วก็ทำ damage นะฮะ เอา Echo นี่แล้วกันนะ Sacrifice Echo ทำยังไงวะ ก็คือ Sacrifice ตัวไหนก็ได้ที่อยู่ใกล้ Echo ผมคิดว่างั้นนะ ไม่เหรอโอ้ย ผมไม่รู้ผมจะร้องทำไมเหมือนกันเลย Immersive Immersive อุ้ย
Another one. You not.
แค่สองรอบแล้วนะสองรอบแล้วนะ เฮียมันก็ลายๆตามองไม่เห็นกันนะครับเนี่ย บุกไปบุกไปเฮ้ย มองไม่เห็นแล้วเนี่ย ฝั่งข้างบนมี
Get them all.
ไปเลยไปเลย life force เราจะหมดแล้วครับเนี่ย เพิ่มไงวะ มานี่เดี๋ยวเข้าไปนู่นมานี่ก่อนมานี่มานี่ ข้างบนไม่มีอะไรงั้นบวกข้างล่างเดียวเลย โอ้ย ตกได้ ฉันมองเห็นหน้า น้องเจ้าต้องกลายเป็นน้องหมากระดูกซะ นี่อันนี้อันนี้ ไป อยู่ข้างล่างดีกว่าเดี๋ยวถ้าในใจหมดข้างบนก็น่าจะอุ้ย
Move, unliving.
หาเรื่องกันชัดๆแบบนี้นี่ สีเขียวคือ summon ได้นะฮะ ได้ไป มีขุดหลุม เอาเงินอะไรแบบนั้นด้วยเปล่า อ๋อใช้เมื่อเรา sacrifice ตัวหมอ ตัว healer ของเรา ไอเวท โอ้ย shit อีกแล้ว มองไม่ทันอีกแล้ว แต่ได้อยู่ครับเราก็อยู่ได้อยู่ตรงนี้
It won't work until everyone die.
ขึ้นบน มันกว้างไปไหนเนี่ย ฮะ แล้วมนุษย์หมาป่าไม่ได้อยู่ฝั่งเดียวกับเรา
Curse you.
เออชิต มือตายในไม่ช้าเอ้ยมาช่วยกันหน่อยเอ้ยลูกสมุน อ๋อ อ๋อ damage รุนแรง
Unliving
damage รุนแรง
carnage.
จับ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 ชับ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  เอามนุษย์หมาป่าเนี่ยแก้เลยเอ้ยอย่าไม่ให้กดตรงนั้นสิ กด sacrifice กับ กดเดินมันปุ่มเดียวกันฮะก็เลย sacrifice ตายตายไปเลยทีเดียว ระเบิดอยู่ตรงนั้นโอ้ชิ
No.
ผมจะตายครับทุกคนผมจะตายตอนนี้ ไม่ได้นะ ตายเลยแบบนั้นก็ไม่ได้นะ เอาทำลายมาต้นไป คลิกขวา hold position โอเค อ๋อเสียงโหยหวนนี่มัน เฮ้ยลื่นหูซะจริง
As if nothing happened.
อันนี้คือ เล่นไปเรื่อยๆไม่มีเนื้อเรื่องอะไรใช่ไหมเนี่ย ลุกขึ้นมา กองทัพเราเริ่มร่อยหรอแล้วฮะ ขึ้นมาก่อนหมอขึ้นมา โอ้โหหมาเยอะหมาเยอะ โอ้หมาเฮ้ยใครเล็งใครเล็งผม เฮ้ยหมาป่าจะกัดผมตาย จะตายเอาโอ้ย
Some are still alive.
ไอ้ยายายา บุกไป บุกไปบุกไป
Someone is still breathing.
เข้าไป อุ้ย โอ้โห ตายหมดแม่ตายไปสิ เดี๋ยวไล่เวทตรงนี้ น่าจะโดนข้างบน เกมนี้มันทำเสียงโหยหวนเสียงร้องได้ลื่นหูมากเลยอะ รู้สึกแปลกๆไงก็ไม่รู้ บุกเข้าไปทำไม เหมือนเกมคือให้เรา <laughs> บุกฆ่าไปจนกว่าเราจะตายอะไรเงี้ยเหรอตัว demo เป็นงั้นมั้ง Arrow of War สำหรับแรงนะฮะ งั้นที่ไม่มีก็คืออันนี้เดี๋ยวงั้นก็ใช้นี้แล้วกันนะ สำหรับ blank slot ปุ๊บ ทำลายไปก่อน เอ้าเดินไปเหยียบแล้วไฟไหม้ด้วย
Clear me a path.
อันนี้ไปตรงนี้ไปตรงนี้ อย่างนั้นแหละดีดีอย่างนั้นแหละ ดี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  ดีดีดีอย่างนั้นแหละ โอ้ยหลบได้หลบได้ อยู่ข้างหลังก็หลบได้ ไม่ได้แตกไม่ได้แตก จริงจังใช่ไหมต้องเล่นไปเรื่อยๆ
Yet.
เดี๋ยวก็น่าจะมีระบบแบบว่า มันเป็น roguelite ใช่ไหมก็น่าจะมีระบบเพิ่มพวก ความสามารถต่างๆอะไรอย่างนี้นะ เวทผมหมดอ่ะ เวททั้งล่างหมดอ่ะ ไล่ไม่ได้เลย ไม่เอา โอ้ยโอ้ยตาย ไม่ตายไม่ตายเกือบ
Magic at its best.
แมชเช่ โอ้ยโอ้ยเจอหมากระต่ายเอ้ยอยากกัดกระดูกไม่เอา อยากกัดกระดูกผมไม่เอา ไป โอ้เดิน ช้า
It won't work until the whole group is
ตาย ช่วยผมด้วย ผมจะตาย โอ้ยโอ้โห ร้องแบบ ว่าอ๋อ
Is something.
ทำไมตัวใหญ่นี่มันไม่กัน อัญเชิญวะ หรือแค่ อัญเชิญเฉพาะที่ไม่ได้อยู่ใกล้
Won't until everyone dies.
พูดมากไปหน่อย เราอัญเชิญ Undead มาทั้งหมด 421 ตัวนะครับ ก็เป็นอมตะใช่ไหมพิธีกรรมสำเร็จสินะ ถึงแม้ว่ามันจะระเบิดที่นี่เป็นชิ้นแต่ก็สำเร็จสินะเจ้ามัวแต่ตอบคำถามด้วยคำถามนะ น่าหงุดหงิดข้าจำชื่อของเจ้าไม่ได้ด้วยซ้ำ ไม่สิ ก็ต้องพูดว่าพิธีกรรมนั่น ได้ผล น่าจะมีระบบอัปเกรด Citadel มั้งแบบว่า ดูไหมมีเปล่าวะ ก็ The Unliving ตัว demo ลองได้ดูก็ จบแค่นี้นะฮะ แล้วก็ วันหลังอย่าลืมมาดูคุณกันใหม่นะครับ บ๊ายบาย